วันนี้ผมขออนุญาตทานข้าวนอกบ้านหนึ่งวันนะครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศมาทานร้านอาหาร ร้านเจ๊กบคนด่าผัวบางลำพูนะครับ
ใครจะว่าแม่ไม่สวยแสดงไม่หยอด
มาทานอาหารร้านแกก็ฟังแกด่าไปด้วยบ่นไปด้วย
ร้อยป่วยค่ะตอแหลนะจะแดกไข่ปูไข่เจียวปู4,000ไปแดกโน่นเลยสำราญล่า ไม่จะลืม
ไปแดกนู่นเลย ไปกินที่นู่นเลย
นี่ขายสบู่ด้วยนะ99 บาทซื้อด้วยนะ น้ำเย็นมึงแดกข้าวไปเยอะมึงแดกน้ำเยี่ยนผัวเดี๋ยวมึงเข้าจกจกจกน้อยป่วย ปากออกคำที่ช้างลากแยะกูสาวหวังดี แหมเป็นกระดิ่งกูสิจะได้โดนคนทุกวันทุกวันนี่เพิ่มคนจำเริญหญิงเลยค่ะพี่ชายพี่แฉ
ได้ feel ไปอีกแบบ โอเคครับ แค่นี้แหละครับผม Good night ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ